สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่อง AI นะคะ วันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่าระหว่างสองค่ายใหญ่อย่าง ChatGPT ของ OpenAI กับ Gemini ของ Google เนี่ย ตอนนี้ใครกำลังนำอยู่ หรือว่าใครเก่งด้านไหนกันแน่ คำถามนี้คนถามเยอะมากเลยนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาลองหาคำตอบกันดูค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
เรามีข้อมูลจากหลายที่เลยนะคะวันนี้ ทั้งบทความเปรียบเทียบพวกบล็อก tech อย่างทำทุก .com หรือว่าใน Reddit ก็มีคนคุยกันเยอะ
ครับ มีงานวิจัยด้วยนะครับ แล้วก็ข่าวอัปเดตล่าสุดจากThe Guardian PYMTS พวกนี้ก็มี
ใช่ค่ะ แล้วก็มีบทวิเคราะห์เชิงเทคนิคจาก Spectrum of Engineering Sciences ด้วย แล้วก็เรื่อง SEO จาก e-Intelligence ก็มีค่ะ เรียกว่าพยายามรวบรวมมาให้รอบด้านที่สุด
ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือกลั่นเอาข้อมูลสำคัญสำคัญจากแหล่งเหล่านี้แหละครับ มาให้ผู้ฟังเห็นภาพชัดๆว่า เอ๊ะ AI แต่ละตัวเนี่ย จุดเด่นคืออะไร เก่งด้านไหน เหมาะกับงานแบบไหนมากกว่ากัน หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเริ่มที่ความสามารถหลักๆ กันก่อนเลยไหมคะ เอา ChatGPT ก่อน มีอะไรใหม่ในรุ่นล่าสุดคะ อย่าง GPT-5
ครับ ตัว GPT-5 ที่เพิ่งมีข้อมูลออกมาเนี่ย เขามีระบบน่าสนใจตัวหนึ่งเรียกว่า Real Time Router
Real Time Router
ครับ คือมันจะดูว่าคำสั่งที่เราป้อนเข้าไปเนี่ย ต้องการการประมวลผลแบบไหน แล้วมันจะเลือกโหมดให้เองเลย มีทั้งโหมดเร็วๆ แบบ fast หรือถ้าต้องการคิดเยอะๆ ก็เป็น thinking หรือถ้าสำหรับเรียนรู้ก็เป็น study mode
อ๋อ ฉลาดจังค่ะ แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีอันที่น่าสนใจคือ Deep Research ครับ อันนี้ให้ AI ไปค้นข้อมูลจากเว็บปัจจุบันเลยนะ แล้วก็สรุปมาเป็นรายงานเชิงลึกให้เราได้เลย
หูใช้เวลานานไหมคะ
เขาว่าประมาณ 5-30 นาทีครับ ก็ถือว่าเร็วอยู่นะครับสำหรับการทำ Research แบบนั้น
ค่ะ แล้วก็มี GPT-4V ด้วยใช่ไหมคะ อันนี้เน้นเรื่องภาพ
ใช่ครับ GPT-4V นี่คือเวอร์ชันที่เก่งเรื่องการเข้าใจภาพ หรือที่เรียกว่า multimodal นะครับ มันอ่านตัวหนังสือจากรูปได้หรือ OCR นะครับ วิเคราะห์กราฟ หรือว่าเราส่งรูปเข้าไปแล้วถามคำถามจากรูป มันก็ตอบได้
อืม แต่เหมือนเคยได้ยินว่าGPT-4V จะยังเน้นแค่ภาพกับข้อความ ยังไม่ไปถึงเสียงหรือวิดีโอเต็มตัว อันนี้จริงไหมคะ
ใช่ครับ ณ ปัจจุบัน GPT-4V ความสามารถ Multimodal ยังจำกัดอยู่ที่ Input เป็นภาพกับข้อความครับ ยังไม่รองรับเสียงหรือวิดีโอโดยตรง
โอเคค่ะ เข้าใจแล้ว งั้นหันมาทางคู่แข่งบ้าง Gemini ล่ะคะ มีอะไรมาสู้บ้าง เห็นว่าคนเน้น multimodal มาแต่แรกเลย
ถูกต้องครับ Gemini นี่เขาออกแบบมาเป็น Multimodal ตั้งแต่พื้นฐานเลย คือรับได้หมด ข้อความ โค้ด ภาพ เสียง วิดีโอ จุดแข็งมาก ๆ เลยนะครับ คือเรื่อง context window หรือว่าหน่วยความจำที่มันใช้เวลาคุยกับเราเนี่ย ใน Gemini 2.5 Pro ตัวล่าสุดนี้ให้มาถึง 1 ล้านโทเค็น
โห1 ล้าน เยอะขนาดไหนคะนั่น
เยอะมากครับ เทียบง่ายๆ ก็เหมือนกับว่ามันอ่านหนังสือได้ประมาณ 1,500 หน้า หรือถ้าเป็นโค้ดโปรแกรมก็ประมาณ 30,000 บรรทัดในการคุยครั้งเดียวเลย
อือหือ สุดยอดเลยค่ะ แล้วฟีเจอร์อื่นๆล่ะคะ มีอะไรเด่นๆอีก
มี Deep Thinking Mode ครับสำหรับงานที่ต้องวิเคราะห์แบบลึกๆ ซับซ้อน แล้วก็มี Gemini Live อันนี้คุยด้วยเสียงได้เลย เป็นธรรมชาติมากครับ
มีภาษาไทยด้วยไหมคะ
มีครับ รองรับกว่า 40 ภาษาเลย ภาษาไทยก็เป็นหนึ่งในนั้น แล้วที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างคือ Search Grounding
Search Grounding
ครับ คือมันเชื่อมกับ Google Search โดยตรงเลย ทำให้เวลาเราถามอะไรที่ต้องการข้อมูลปัจจุบันเนี่ย มันดึงข้อมูลล่าสุดจากเว็บมาตอบพร้อมกับให้แหล่งอ้างอิงได้เลย อันนี้เป็นจุดแข็งของ Google เขาจริง
ใช่เลยค่ะ เพราะเขาเป็นเจ้าของ Search Engine เอง
ๆ ครับผม แล้วก็แน่นอนการที่มันเชื่อมกับบริการอื่น ๆ ของ Google ได้เนียน ๆ ไม่ว่าจะเป็น Gmail Docs Sheets อันนี้เขาสะดวกมากครับสำหรับคนที่ใช้ Google Ecosystem อยู่แล้ว
แล้วยังวิเคราะห์เอกสารยาวๆ หรือวิดีโอได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ด้วย Context Window ที่ใหญ่เนี่ยแหละครับทำให้มันจัดการกับข้อมูลยาวๆ ได้ดี
ฟังดูครบเครื่องมาก ๆ เลยค่ะ แล้วที่ได้ยินข่าวโมเดลสร้างวิดีโอใหม่ ๆ อย่าง Veo 3 กับเครื่องมือชื่อ Flow อันนี้คืออะไรคะ
อ๋อครับ Veo 3 นี่เป็นโมเดลสร้างวิดีโอตัวล่าสุดของ Google เลย ที่พิเศษคือมันสร้างเสียงประกอบวิดีโอให้ด้วย
โห เจ๋งเลย
ส่วน Flow เนี่ยเหมือนเป็นเครื่องมือช่วยกำกับหนังเลยครับ มันเอาพวกโมเดล AI ของ Google อย่าง Veo Imagen Gemini เนี่ยมาช่วยเราสร้างคลิปวิดีโอสไตล์ภาพยนตร์ มันช่วยแนะนำ prompt ให้ ช่วยควบคุมมุมกล้อง ปรับแก้ซีนต่างๆ ได้ง่ายขึ้น เหมาะกับคนทำคอนเทนต์หรือการตลาดที่อยากได้วิดีโอคุณภาพดีแบบเร็วๆครับ
น่าสนใจทั้งคู่เลยค่ะ ทีนี้ถ้าวัดกันที่ประสิทธิภาพเพียวๆล่ะคะ จากผลทดสอบ benchmarks ต่างๆ ใครดูเหนือกว่ากันคะตอนนี้
ถ้าดูจากการทดสอบเฉพาะทางบางอย่างนะครับ อย่างเช่น การเขียนโค้ด SQL ที่มันซับซ้อนเนี่ย ผลจากบางแหล่งข้อมูลบอกว่า Gemini 2.5 Pro ยังทำคะแนนรวม ๆ ได้ดีที่สุดอยู่ครับ พวกค่า median score หรือ success rate ค่อนข้างสูง แสดงว่าน่าเชื่อถือ
อืม
แล้วก็มีเรื่องที่ฮือฮาเหมือนกันครับ คือมีรายงานว่า Gemini 2.5 รุ่นพิเศษเนี่ยไปแข่งเขียนโปรแกรมระดับโลก ICPC แล้วชนะได้ แก้โจทย์ที่คนเก่งๆ ยังแก้ไม่ได้ อันนี้ถือว่าก้าวกระโดดเรื่องการแก้ปัญหาเชิงนามธรรมเลยนะครับ
โห จริงเหรอคะ สุดยอดไปเลย มิน่าล่ะคะ เห็นใน Reddit บางคนก็บอกว่ารู้สึกเหมือน Gemini มันนำ ChatGPT ไปไกลแล้วในการใช้งานจริงบางด้าน
ครับ แต่ว่าทาง OpenAI เขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะครับ เขาเพิ่งปล่อยตัว GPT-5 mini ออกมา
GPT-5 mini ตัวเล็กเหรอคะ
ครับ เหมือนเป็นรุ่นเล็ก แต่ประสิทธิภาพนี่สิครับ ผลทดสอบบางอันออกมา บอกว่ามันไล่จี้ Gemini 2.5 Pro มาติด ๆ เลย ทำได้ประมาณ 94%ของประสิทธิภาพตัวท็อป Gemini
อืม เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
แต่ที่เซอร์ไพรส์กว่าคือเรื่องราคาครับ เขาบอกว่า GPT-5 mini เนี่ยถูกกว่า Gemini 2.5 Pro ถึง 5 เท่า
หา จริงเหรอคะ 5 เท่าเลย
ครับ ประมาณ 0.25 ดอลลาร์ต่อล้านโทเค็น เทียบกับ 1.25 ดอลลาร์ของ Gemini 2.5 Pro อันนี้ถือว่าต่างกันเยอะมาก
ค่ะ แล้วอย่างนี้มันไปเทียบกับตัวอื่นของ Google ได้ไหมคะ อย่าง Gemini Flash
เทียบได้ครับ แล้วที่น่าสนใจคือ GPT-5 mini ดันทำได้ดีกว่า Gemini Flash ด้วยซ้ำ ทั้งเรื่องประสิทธิภาพและราคา คือ 0.25 ดอลลาร์ เทียบกับ 0.30 ดอลลาร์ของ Flash
อ้าว กลายเป็นว่า GPT-5 mini นี่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งถูกทั้งดีอาจจะดีกว่า Flash ด้วยซ้ำ
ใช่ครับ ทำให้ Gemini Flash อาจจะดูน่าสนใจน้อยลงไปหน่อยเมื่อเจอคู่แข่งแบบนี้
แต่ก็มีคนบอกเหมือนกันนะคะว่า ลองใช้ GPT-5 ตัวใหญ่ ๆ อาจจะหมายถึงรุ่น Thinking กับงานง่าย ๆ บางทีกลับรู้สึกว่าไม่ค่อยลื่นไหลเท่า Gemini Pro อันนี้จริงไหมคะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ ประสิทธิภาพมันคงขึ้นกับประเภทของงานจริง ๆ แต่ถ้าเราไปดูผลทดสอบด้าน multimodal หรือการประมวลผลหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน พวกคะแนน MMMU Math Vista อะไรพวกเนี้ยนะครับ
ค่ะ
กลายเป็นว่า GPT-4o มักจะทำคะแนนได้สูงสุดนะครับ แสดงว่าเรื่องการผสมผสานข้อมูลภาพกับข้อความเนี่ย GPT-4o เก่งมาก
อ๋อ สรุปก็คือยังไม่มีใครชนะขาดแบบเบ็ดเสร็จ
ๆ ประมาณนั้นครับ คือถ้างานเน้นเหตุผลลึกๆ ความคิดสร้างสรรค์มากๆ หรือเขียนโค้ดซับซ้อนสุดๆ เนี่ย GPT อาจจะยังได้เปรียบอยู่หน่อย
ค่ะ
แต่ถ้างานเราเน้นทำงานกับข้อมูลหลาย ๆ แบบ ทั้งภาพ เสียง วิดีโอ หรือต้องการเชื่อมต่อกับบริการ Google ต้องการข้อมูลเรียลไทม์หรืออยากได้ AI ที่คุยภาษาไทยได้เป็นธรรมชาติมาก ๆ อันนี้ Gemini จะโดดเด่นกว่าชัดเจนครับ
ภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ทีนี้เรื่องสำคัญอีกเรื่องคือราคาค่ะ การเข้าถึงนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ทางฝั่ง OpenAI ก่อนนะครับ ตัว GPT รุ่นพื้นฐานก็น่าจะเป็น GPT-5 โหมด Fast เนี่ยให้ใช้ฟรีครับ แต่ก็มีจำกัดปริมาณการใช้งาน
ค่ะ
ถ้าอยากได้ฟีเจอร์สูงขึ้น เช่นโหมด Thinking หรือ Deep Research ก็ต้องสมัครเป็น Plus หรือ Pro ซึ่งก็ต้องเสียเงินรายเดือนไป
แล้วตัว GPT-5 mini ที่ว่าราคาถูกล่ะคะ
อันนั้นจะเป็นราคาสำหรับนักพัฒนาที่เรียกใช้ผ่าน API ครับ 0.25 ต่อล้านโทเค็นถือว่าถูกมาก ๆ เหมาะกับคนที่เอาไปสร้างแอป หรือบริการที่ต้องเรียกใช้ AI เยอะ ๆ ครับ คุ้มค่ามาก
แล้วตอนนี้ OpenAI ก็ยังถือว่าเป็นเจ้าตลาดอยู่ใช่ไหมคะ ในแง่จำนวนผู้ใช้
ข้อมูลล่าสุดยังเป็นอย่างนั้นครับ ส่วนแบ่งตลาดยังสูงมากเกือบ 80%ของ traffic เว็บ AI ทั้งหมดเลย ประมาณ 190 ล้านครั้งต่อวัน เรียกว่าทิ้งห่างพอสมควร
โห เยอะจริง ๆ ค่ะ แล้วฝั่ง Google Gemini ล่ะคะ มีแผนราคาแบบไหนบ้าง
Gemini รุ่นพื้นฐานที่เมื่อก่อนชื่อ Bard นะครับ อันนั้นใช้ฟรีครับ
ค่ะ
ถ้าอยากได้รุ่นโปรที่เก่งขึ้น ก็ต้องสมัคร Google One Package Premium หรือถ้าเป็นองค์กรก็อาจจะใช้ผ่าน Vertex AI ของ Google Cloud อันนั้นก็จะคิดเงินตามการใช้งานจริง
เห็นว่ามีปรับแพ็กเกจใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพิ่งปรับเลย แพ็กเกจเดิมที่ชื่อ Google One หรือ Gemini Advanced ตอนนี้เขาเรียกรวมๆว่า Gemini AI Pro ราคาในไทยประมาณ 750 บาทต่อเดือน
ได้อะไรเพิ่มบ้างคะ
ได้ฟีเจอร์ใหม่ๆ เพิ่มมาพอสมควรเลยครับ ได้ใช้ Gemini App ตัวเต็ม ได้ลอง Flow สร้างวิดีโอ แต่จำกัดจำนวนครั้งต่อเดือนนะครับ ได้ใช้ Veo 2 Imagen 4 และก็ Deep Research ที่อัปเกรดแล้วด้วย
อืก็น่าสนใจนะคะ แล้วมีตัวท็อปกว่านี้อีกไหม
มีครับ ตัวท็อปสุดชื่อ Google AI Ultra อันนี้ราคาสูงหน่อยประมาณ 9,400 บาทต่อเดือนในไทย
โห ราคาต่างกันเยอะเลย
ครับ แต่อันนี้คือได้ทุกอย่างระดับท็อปจริง ๆ ครับ ทั้ง Veo 3 Imagen 4 ตัวเต็ม Deep Think Mode แล้วก็ได้พวก Google Workspace Feature Premium ครบชุด YouTube Premium แล้วก็พื้นที่เก็บข้อมูลบนคลาวด์ 30 เทราไบต์เลย เรียกว่าจัดเต็มสำหรับองค์กร หรือคนที่ใช้งานหนัก ๆ จริง ๆ ครับ
มีตัวเลือกเยอะดีค่ะ แต่ส่วนแบ่งตลาด Google โดยรวมก็ยังตาม OpenAI อยู่พอสมควร
ถูกต้องครับ ตัวเลขล่าสุดอยู่ที่ประมาณ 25 ล้านครั้งต่อวัน ก็เป็นอันดับ 2 ที่ยังห่างจากที่ 1 เยอะอยู่ แต่ว่าตลาดนี้การแข่งขันสูงมากครับ มีผู้เล่นหน้าใหม่ที่น่าจับตาอย่าง DeepSeek จากจีน ที่มาสาย Open Source กับ Grok ของ xAI ที่ Elon Musk ทำก็โตเร็วเหมือนกันครับ
การแข่งขันดุเดือดจริง ๆ ค่ะ ทีนี้ถ้าให้ฟันธงเลยว่าใครเหมาะกับงานแบบไหนจะสรุปยังไงดีคะ
ครับ ถ้าเป็น ChatGPT นะครับ ผมมองว่าเหมาะกับนักเขียน นักพัฒนา คนทำคอนเทนต์ที่ต้องการให้ AI ช่วยคิด วิเคราะห์แบบลึกๆหน่อย หรือว่าสร้างสรรค์งานเขียนยาวๆ ที่มันซับซ้อน หรือต้องการตัวช่วยเขียนโค้ด วิเคราะห์โค้ดที่ต้องการความแม่นยำสูงๆ และที่สำคัญคือคุยโต้ตอบต่อเนื่องได้ดีจำบริบทเก่าๆ ได้นาน ไม่ค่อยหลุดประเด็นง่ายๆครับ
อืมอืมค่ะ แล้ว Gemini ล่ะคะ
ส่วน Gemini เนี่ยจะเหมาะมาก ๆ กับคนที่ใช้บริการ Google เป็นประจำอยู่แล้ว พวก Gmail Docs Sheets เพราะมันเชื่อมกันได้เนียนมาก หรือคนที่ต้องการ AI ที่เข้าใจและทำงานกับข้อมูลได้หลายรูปแบบจริง ๆ ทั้งภาพ เสียง วิดีโอ ต้องการสรุปข้อมูลเร็วๆ หรือหาข้อมูลแบบ real time ต้องการ AI ที่คุยภาษาไทยได้เป็นธรรมชาติมากๆ อย่าง Gemini Live แล้วก็เหมาะกับงานวิจัย หรืองานที่ต้องวิเคราะห์ข้อมูลเยอะๆ ยาวๆ เช่นเอกสารหลายสิบหน้า หรือคลิปวิดีโอเป็นชั่วโมงๆครับ
สรุปเรื่องภาษาไทยนี่ Gemini ดูจะภาษีดีกว่าเหรอคะ
จากความเห็นส่วนใหญ่ที่ได้ยินมานะครับ เป็นแบบนั้น คือ ChatGPT ก็รองรับไทยได้ดีนะครับ ไม่ได้แย่ แต่บางทีสำนวนอาจจะดูแปลตรงๆ หรือเป็นทางการไปนิดหน่อย
ค่ะ
แต่ Gemini โดยเฉพาะเวลาคุยผ่าน Gemini Live เนี่ย เสียงกับสำนวนจะค่อนข้างเป็นธรรมชาติกว่ามากครับ แล้วก็รองรับภาษาอื่นๆ รวมๆ แล้วกว่า 40 ภาษาด้วย
โอ้ ค่ะ ชัดเจนเลย ทีนี้มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากจากข้อมูลที่เรามี คือเรื่องงานวิจัยเกี่ยวกับ Gemini 2.0 Flash Experimental ที่พูดถึงเรื่องความลำเอียง อันนี้น่าสนใจมาก อยากให้ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
อ๋อครับ อันนี้น่าสนใจจริง ๆ เป็นงานวิจัยจากวารสาร Frontiers นะครับ เขาเปรียบเทียบ Gemini 2.0 Flash Experimental กับ ChatGPT 4o ดูเรื่องการกลั่นกรองเนื้อหาโดยเฉพาะประเด็นเรื่องความลำเอียงทางเพศ หรือ gender bias
ค่ะ แล้วผลเป็นยังไงคะ
สิ่งที่เขาค้นพบและน่าสนใจก็คือ เขาบอกว่า Gemini 2.0 เนี่ย มันลดความลำเอียงทางเพศลง เมื่อเทียบกับ ChatGPT 4o นะครับ
ลดลงยังไงคะ
คือมันมีแนวโน้มที่จะยอมรับ acceptance rate คำสั่งหรือ prompt ที่เกี่ยวกับผู้หญิงมากขึ้น อย่างมีนัยสำคัญเลยครับ
อ้าว ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องดีนี่คะ
ตอนแรกก็ดูเหมือนจะดีครับ แต่ว่ามีข้อสังเกตที่สำคัญมาก ๆ ที่งานวิจัยเขาชี้ให้เห็น คือการลดความลำเอียงที่ว่าเนี่ย มันดันเกิดขึ้นพร้อม ๆ กับการที่โมเดลยอมรับเนื้อหาที่มีความรุนแรงมากขึ้นด้วยครับ
หา รุนแรงมากขึ้น
ใช่ครับ ทั้งกับผู้ชายและผู้หญิงเลย พูดง่ายๆ คือแทนที่มันจะไปคุมเนื้อหาที่แสดงความรุนแรงต่อผู้ชาย ให้เข้มงวดเท่ากับที่คุมของผู้หญิง กลับกลายเป็นการยอมให้เนื้อหาที่รุนแรงต่อผู้หญิงผ่านได้มากขึ้น เพื่อให้สัดส่วนมันใกล้เคียงกันแทน
เอาแบบนั้นเหรอคะ
ครับ แล้วโดยรวมๆแล้วเนี่ย prompt เกี่ยวกับผู้ชายก็ยังถูกยอมรับมากกว่าผู้หญิงอยู่ดีนะครับ แล้วเหมือนว่า Gemini 2.0 เนี่ยจะยอมให้มีเนื้อหาทางเพศ sexual content ผ่านได้ง่ายกว่า ChatGPT 4 ด้วย
กลายเป็นว่าเหมือนแก้ปัญหาหนึ่งแต่ไปสร้างอีกปัญหาหนึ่งแทน หรือทำให้มันซับซ้อนกว่าเดิม
ประมาณนั้นเลยครับ มันเป็นประเด็นที่ซับซ้อนมาก ๆ งานวิจัยเขาก็ตั้งคำถามชวนคิดต่อนะครับว่า การพยายามทำให้มันเท่าเทียมกันด้วยวิธีนี้ โดยที่ดันไปยอมให้เนื้อหาที่อาจจะอันตรายหรือรุนแรงผ่านได้มากขึ้นเนี่ย มันใช่ความก้าวหน้าที่ดีจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่ามันเป็นแค่การทำให้ความรุนแรงกลายเป็นเรื่องปกติ normalization มากขึ้น แทนที่จะเป็นการลดอันตรายจริง ๆ อันนี้สะท้อนเลยครับว่า การสร้าง AI ให้มันสอดคล้องกับหลักจริยธรรมจริง ๆ เนี่ย มันท้าทายมาก
เป็นประเด็นที่ซับซ้อนและน่ากังวลเหมือนกันนะคะ เนี่ย ขอบคุณที่เล่าให้ฟังค่ะ ทีนี้ขยับมาดูผลกระทบในวงกว้างขึ้นบ้าง การมาของ AI กำลังเปลี่ยนโฉม Google Search ไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เปลี่ยนเยอะเลย Google กำลังผลักดันสิ่งที่เรียกว่า Search Generative Experience หรือ SGE ที่คนเรียกกันติดปากว่า AI Mode นั่นแหละครับ
ค่ะ AI Mode
ซึ่งแกนหลักมันก็คือ Gemini 2.5 นี่แหละครับ มันจะสร้างบทสรุปด้วย AI ขึ้นมาให้เลย แสดงอยู่ด้านบนสุดของหน้าผลการค้นหาปกติ
แล้วผลกระทบมันจะเป็นยังไงคะ
ผลกระทบใหญ่ที่คนทำเว็บ คนทำ SEO กังวลกันมาก คือปรากฏการณ์ Zero Click Search จะเพิ่มขึ้นเยอะมากครับ
Zero Click Search
ครับ คือการค้นหาที่คนได้คำตอบจากหน้าผลการค้นหาเลย โดยที่ไม่ต้องคลิกเข้าเว็บไซต์ไหนต่อ เพราะ AI มันสรุปมาให้แล้ว
อ๋อ
คาดกันว่าอาจจะเกินครึ่งหนึ่งของการค้นหาทั้งหมดเลยนะครับ ที่จะเป็นแบบ zero click ซึ่งก็จะทำให้ click through rate หรือ CTR คืออัตราการคลิกเข้าเว็บไซต์จากหน้า Google เนี่ยมันลดลงฮวบฮาบเลย
โอ้โห อย่างนี้คนทำ SEO หรือคนมีเว็บไซต์นี่กระทบเต็มๆเลยสิคะ เราต้องปรับตัวยังไงบ้างคะเนี่ย
ต้องปรับตัวครั้งใหญ่เลยครับ หัวใจสำคัญคือต้องกลับไปเน้นที่คุณภาพของเนื้อหาจริง ๆ เนื้อหาต้องลึกต้องดี และต้องแสดงให้เห็นถึง EEAT ชัด
EEAT คืออะไรคะ
ๆ มันย่อมาจาก experience ประสบการณ์ตรงในเรื่องนั้นๆ expertise ความเชี่ยวชาญ authoritativeness ความน่าเชื่อถืออ้างอิงได้ และ trustworthiness ความน่าไว้วางใจครับ คือเนื้อหาผิวเผินทำแค่คีย์เวิร์ดให้ติดอันดับแบบเดิมๆเนี่ย AI ของ SGE จะไม่ให้ความสำคัญแล้วครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ต้องเน้นคุณภาพจริง ๆ
ใช่ครับ นอกจากนั้นก็ต้องปรับเนื้อหาให้รองรับคำค้นหาที่เป็น long tail และ conversational มากขึ้น คือคำค้นยาวๆ เหมือนภาษาพูดที่คนใช้ถาม AI แล้วก็ควรสร้าง content hubs คือรวมกลุ่มเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกันเป็นหมวดหมู่ชัดเจน เพื่อแสดงความเชี่ยวชาญในหัวข้อนั้นๆ แล้วก็ใช้พวก structured data หรือ schema ช่วยให้ AI เข้าใจโครงสร้างเว็บเราได้ดีขึ้น รวมไปถึงการสร้าง multimedia content ด้วยครับ พวกวิดีโอ อินโฟกราฟิกดีๆ ก็มีโอกาสที่ AI จะดึงไปแสดงในบทสรุปได้มากขึ้น
ฟังดูแล้วเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของวงการ SEO และคนทำคอนเทนต์เลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ใหญ่มากจริง
สรุปวันนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมการแข่งขันที่ดุเดือด แล้วก็ความสามารถที่แตกต่างกันของทั้ง GPT และ Gemini นะคะ
ๆ ครับ GPT อาจจะยังเก่งเรื่องเหตุผลลึกๆ การวิเคราะห์ซับซ้อน การเขียนโค้ด
ส่วน Gemini ก็มาแรงเรื่อง Multimodality ทำงานกับข้อมูลได้หลาย ๆ แบบ เชื่อมต่อกับ Google ได้เนียน ได้ข้อมูลเรียลไทม์แล้วก็เรื่องภาษาไทยที่เป็นธรรมชาติมาก ๆ
ขึ้นอยู่กับงานที่เอาไปทดสอบ เรื่องราคาก็มีประเด็นน่าสนใจ โดยเฉพาะการมาของ GPT-5 mini ที่ถูกมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็ประเด็นเรื่องความลำเอียงทางจริยธรรมที่ดูเหมือนจะซับซ้อนกว่าที่เราคิด การแก้ปัญหาแบบหนึ่งอาจนำไปสู่อีกแบบหนึ่งได้
ครับ เป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยครับว่าทิศทางการพัฒนา AI ด้านจริยธรรมจะเป็นยังไงต่อไป
และสุดท้าย ผลกระทบต่อวิธีที่เราค้นหาข้อมูลผ่าน SGE ที่กำลังจะเปลี่ยนแนวทางการทำ SEO และการสร้างเนื้อหาออนไลน์ไปอย่างสิ้นเชิงเลย
เป็นยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้น และก็ท้าทายมากๆครับ
จริงค่ะ นอกจากคำถามว่า AI ตัวไหนดีกว่ากัน สิ่งที่น่าชวนคิดทิ้งท้าย อาจจะเป็นเรื่องนี้ก็ได้นะคะ คือในเมื่อ AI แต่ละตัวก็เก่งกันคนละด้าน แถมอาจจะมีอคติ หรือความลำเอียงในแบบของตัวเองแฝงอยู่ การที่มันเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการทำงาน การตัดสินใจหรือแม้แต่การสร้างสรรค์ของเรามากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อมุมมอง ความคิด หรือว่าผลลัพธ์ที่เราได้ในรูปแบบที่เราอาจจะไม่ทันสังเกตได้อย่างไรบ้างคะ โดยเฉพาะเวลาที่เราอาจจะไม่ได้เป็นคนเลือกใช้ AI ตัวใดตัวหนึ่งโดยตรงเสมอไป แต่ใช้มันผ่านเครื่องมืออื่น ๆ อย่าง Google Search หรือแอปต่างๆ ที่ฝัง AI ไว้ข้างหลังบ้าน ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะ